โอ้ยช่วงนี้โชคร้ายจริงๆเลยอยู่ดีๆก็มาลื่นล้มหัวโนอีกแปะพลาสเตอร์เพิ่มซะหน่อย
ช่วงนี้คุณรู้สึกโชคร้ายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แต่บังเอิญมั้ง
มันไม่บังเอิญหรอกนะคะ หมายถึงถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกโชคร้าย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ
อืมเหรอเนี่ยเพิ่งซื้อประกันอุบัติเหตุมาก็ไม่รู้จะคุ้มครองอะไรบ้าง
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องประกันสุขภาพกันนะคะ ประกันสุขภาพจริงๆของเราจะมีด้วยกัน 4 รูปแบบ จะมีทั้งในเรื่องของผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากังวลเรื่องอุบัติเหตุเนี่ย ประกันอุบัติเหตุจำเป็นมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลเรื่องโรคร้ายแรง โรคมะเร็งต่างควรทำประกันคุ้มครองโรคมะเร็งเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีเนาะวิทยุก็คุยกับเราได้ด้วย มีคำถามพอดีเลย
วันนี้รายการ Money Story ก็หมดเวลาลงแล้ว ถ้ายังไงก็ตามแต่พบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้ากับพี่ช้อยพี่อ่อนนะคะ
จบไวเชียร์